มาดูแม่ใหม่ที่เราซื้อได้ประมาณ 2 เดือนกว่านะคะทุกคน ตอนที่สภาพมานี่ผอมโซมาเหมือนกันค่ะตัวนี้ ตัวเขาสูงใหญ่ดีนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นควายที่เคยมีโครงสร้างใหญ่นะคะ แต่ตอนที่มาคือสภาพคือผอมโซมาก คนที่เขาเอามาขายเขามาแวะขายแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยควายท้องลูกสองแค่นั้นเอง เราไม่เชื่อหรอก เขาจะเอาไปตลาดควายเนาะ เราก็เลย เขามาขายให้เราในราคา10,000กว่าบาท นิดๆหมื่นต้นๆ เราก็เลยซื้อเอาไว้นะคะ ช่วงที่ควายลงอย่างหนักเนาะ เขาเททิ้งกัน เทควายออกจากบ้านจากคอกกัน เราก็เลยซื้อมาเห็นว่ามันคงจะราคาต่ำสุดแล้วล่ะ เราก็เลยเอาซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็เลี้ยง ก็เขาบอกว่าควายท้องว่างค่ะทุกคน แต่ดูสภาพแล้วไม่ใช่ควายท้องว่างนะคะ ไม่ใช่ควายท้องว่างเนี่ย ดูที่สวาบเขานะ เห็นไหม ก็จะมีการนูนขึ้นทีละ เดี๋ยวก็จะมีการดันของลูกดิ้นออกมาที่สวาบนะคะ บ่อยๆ จะมีการเหมือนดันนูนออกมาให้เห็นชัดเจนหลังจากที่เราเลี้ยงให้เขาฟื้นได้เนี่ยกับ 2-3 เดือนที่เราเลี้ยงเนี่ย โตอ้วนเร็วมากค่ะ เนื้อหนังใสมาก แล้วก็เนื้อหนาขึ้นอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าเราดูแลวัวควายอย่างดี ให้กินหญ้ากินน้ำไม่อดนะคะ ลงน้ำตลอดอ่ะ เราน่าจะมีโชคอีกแล้วนะคะทุกคน คราวที่แล้วของแม่วันเกิดก็ได้ลูกติดท้องมาโดยที่เราเจ้าของเก่าไม่รู้ก็ขายทิ้ง อันนี้ก็คงจะเหมือนกันค่ะทุกคน รู้สึกว่าเขาจะขายทิ้งเพราะเขาผอมมาก แล้วก็เหมือนจะไม่มีลูกนะคะ เขาก็เลยขายทิ้ง เราก็เลยซื้อไว้ ก็เสี่ยงนะคะ ควายที่บางทีเขาไม่มีลูกเนี่ย เราก็ซื้อเป็นหมันเนาะ ยาก แต่นี่ดูแล้วเนี่ยนะนูนขึ้นมาแล้วนะ ลูกดันออกที่สวาบเห็นนูนมากเลย เดี๋ยวก็นูนขึ้นนูนลง แสดงว่ามีลูกแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นโชคดีของเรานะ ลุ้นเพศต่อไปว่าจะได้เพศเมียหรือเพศผู้จะเป็นลูกสวยหรือไม่สวย ตอนนี้ก็สวยนะคะ แผนหางสวยมาก เขาก็สวยพอสมควรนะคะ เป็น ควายที่สวยงามตัวหนึ่งเลยทีเดียวแหละค่ะทุกคน ก็ขอให้เป็นโชคเป็นหมานเนาะ แม่ใหม่ของเรา นะคะ ขอให้เป็นโชคเป็นหมานนะคะ มาอยู่กับเราก็ ค้ำคูณนะคะ เห็นไหม ท้องเบ้อเร่อเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ขอบคุณที่ ดูจนจบ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ